เรื่องย่อ หอมกลิ่นความรัก I Feel You Linger in the Air F 0.5 ขอสปอยเลยว่าเตรียมหมอน เตรียมทิชชู่เลยน้ำตาน่าจะพรากกันอีกแล้ว เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ คุณใหญ่ และพ่อจอม ทะเลาะ งอน กัน เรื่องราวเป็นอย่างไร เรื่องย่อเล่าแบบนี้ ติดเทรนด์ X Twitter อันดับหนึ่งต่อเนื่อง 4 สัปดาห์ซ้อนแถมเพลงประกอบซีรีส์อย่างเพลง ลั่นทง ของวงค็อกเทลก็ฮอตฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองด้วยยอดวิวกว่า 10 ล้านวิว และขึ้น trending สูงสุดอันดับหนึ่งบน YouTube สำหรับซีรีส์วายพีเรียดเรื่องแรกของประเทศไทยเรื่อง หอมกลิ่นความรัก I Feel You Linger in the Air ที่กระแสตอบรับดีขึ้นในทุกตอนที่ออกอากาศ ซึ่งสำหรับสัปดาห์นี้ดูเหมือนจะพบคนงอนหนึ่งอัตราโดยเรื่องย่อหอมกลิ่นความรัก F 0.5 จะเป็นอย่างไรมีสปอยมาแล้ว เรื่องราวเข้มข้นขึ้นเมื่อการวาดรูปที่เห็นจากหีบนำให้ จอม นนกุลชานนท์ได้เห็นภาพของโลกในสองยุคซ้อนทับกัน ท่ามกลางความแปลกประหลาดและการค้นหาคำตอบเรื่องทางกลับบ้านของจอม เขาก็ต้องได้รับข่าวจากเพื่อนสนิทในยุคนี้อย่าง มิ่ง ไกกันตพล ที่มาเล่าให้ฟังว่าตนถูกทำร้ายร่างกายจาก โรเบิร์ต อติล่าอาเธอร์ ผู้เป็นนายของเขา ความร้อนใจนำให้จอมรีบเอาเรื่องนี้ไปปรึกษา คุณใหญ่ ไบรพีพงศ์เพราะหวังให้คุณใหญ่หาวิธีการจัดการเรื่องดังกล่าวไม่ให้เกิดขึ้นอีก แต่คุณใหญ่กลับไม่สามารถพูดอะไรกับพ่อและแม่ของตนได้ เรื่องราวใกล้ตัวขึ้นเมื่อปริกแม่นมของคุณใหญ่ต้องเผชิญกับเรื่องร้อนใจกระทันหันที่ทำให้ จอม อดทนรอไม่ได้จนต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเธอ ท่ามกลางความดูเหมือนจะนิ่งเฉยของคุณใหญ่ที่เป็นเหตุให้ทั้งสองต้องเกิดการวิวาทกันเล็กๆ ขึ้นเป็นครั้งแรกงานนี้คุณใหญ่จะง้อพ่อจอมสำเร็จหรือไม่ต้องติดตามกัน ติดตามลุ้นกันได้ในซีรีส์หอมกลิ่นความรัก I Feel You Linger in the Air วันศุกร์ที่ 15 กันยายนนี้ทางช่องวัน 31 และทางแอปพลิเคชันกับเวอร์ชั่น uncut ตั้งแต่เวลา 23:30 น.เป็นต้นไป